So that little bitch stop tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fuck with me 'cause we getting cash. I hit that bitch raw after that.
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมนะครับ MickTH เช่นเคยนะในวันนี้ก็มาอยู่กับในเกม จำชื่อไม่ได้หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือกราฟิก V2 นะผมโอเคโอ้ map ก็ทำการเปิดที่เรียบร้อยนะผมโอ้ดีใจมากเลยนะผม ก็นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผม ให้ติดตามดูด้วยครับไปกันเลยครับผมโอเคแมพนี้ก็ได้ทำการเปิดมานานไม่ได้เลยเพิ่งเปิดนะฮะวันนี้เลยนะครับผม มาดูหน้า interface ก็ภาพมันก็สวยอยู่นะครับผม แล้วก็เรามาดูนี่กันนะครับผม นี่คือ interface ที่ผมเพิ่มคือผมไปเล่นนอกรอบมานิดนึงแบบไม่ได้เรียนรู้เต็มที่นะครับผม โอเคเรามาดู stat ออกมากันคือสีแดงคือค่า หมัดสีเขียวคือเลือดนะครับผม เลือดเพิ่มทีละ50โอเคนะครับผม แล้วก็สีฟ้าน่าจะ mana หรือเปล่า ใช่ mana เดี๋ยวผมอัพให้ดูเลยนะผมอัพให้ดูนี่คือ mana นะผม ส่วนสีนี่สีส้มน่าจะค่าดาบแล้วก็สีสุดท้ายน่าจะค่าพลังหรือ magic นะฮะคืออันนี้เป็นออกแนววันพีซเวทมนต์ออกกับวันพีซกับ เวทมนต์นะครับผมนิดนึงนะครับผม โอเคมากันแล้วผม อย่างแรกเราเกิดมาคือเราจะเกิดตรงนี้ครับผมให้เรา มาฟาร์มมันไม่ได้จะมาฟาร์มคือเป็นไม่ได้คือพวกคุณจะ ตายเกิดไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่าอะไรมอนที่นี่ตีแรงมากอะตีแรงมากครับผมเลือดคุณแค่ แบบร้อยเดียวคุณโดนมอนพวกนี้ตีตายหนูแนะนำให้อัพเป็นไปได้คืออย่างแรกคืออัพค่าหมัดสัก10ก่อนแล้วก็อัพเลือดนะเน้นอัพเลือดนิดนึงเพราะว่าเราก็จะสู้กับพวกมันได้ระดับหนึ่งเห็นไหมผมอัพเลือดเมื่อกี้ผมเพิ่งอัพไปมาเมื่อกี้หายแบบไม่ใช่ ตกต่อยตกต่อยตีถอยตีถอยมันตีแรงมากอะดูดิมอนอะ เดี๋ยวอันนี้คือเราตายเกิดไปเรื่อย เราว่าน่าจะมีพลังก็น่าจะได้นะโอเค มันก็จะมีเกาะด้วยนะผมเกาะไกลมากนะแต่ผมไม่ได้เปิด น่าเห็นคนเห็นลางๆไหมครับผมโอเคผมไม่ได้เปิดกราฟิกเต็มนะเดี๋ยวงั้นโทรศัพท์มันก็กระตุกโอเคเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ว่า อันนี้มีอะไรบ้างโอ้โหดูดิเห็นไหมการวิ่งเขาอย่างใช้ mana โอเคแต่นี้ไม่ค่อยมีอะไรอันนี้คือจุด save นะผมจุด save อันแรกเราเลยนะถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยนะผมเพราะว่าไม่รู้ว่าเสียงจะมีเสียงหวีอะไรอีกเพราะว่าช่วงนี้โทรศัพท์ไม่มันคลิปอะไรไม่รู้ โอเคมีด้านบนด้วยเหรอโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบน กันด้วยนะครับผมโอเคอย่าชกดิ โอเคข้างด้านบนนี้มีอะไร อะไรโอ้ยคนมีความพยายามจะว่ายไปด้วย อันนี้มันจะเหมือนบอสเกิดนะทุกคน ถือว่าใช้ได้นะผม แล้วก็มันเหมือนจะมีการใส่ของด้วยนะผมดูแล้ว โอ้ อันนี้ก็คือดาบนะครับผมดาบไม้นะครับผม ค่า 1,000 นะเงินก็พอหาได้นิดหน่อยๆนะผม ไม่รู้ว่ามีการอะไรนะ อ๋อใส่ชื่อในทีมโอเคเหมือนอันเก่า โอ้อันนี้คืออะไรไม่รู้อันนี้น่าจะเป็น ผ้าหรือเปล่าแบบเป็น interface แบบทำให้เราแบบเลือดเพิ่มมีพลังขึ้นน่าจะตามนี้นะผม โอเค ข่าวสารก็มีแค่นี้อันนี้คือท่าเรือนะผมโอ้เมื่อกี้ผมนึกก่อนจะว่าจะจบคลิปคือ มีเกาะอื่นด้วยนะทุกคนดูดิ อันนี้อะไรเนี่ย เลเวล99 999เอ้ยอะไรเนี่ยมันหมายความว่าอะไรเนี่ย ปึ๊บอ๋อคือเรือเงินใน300คือไปเกาะอื่นได้ เราก็ว่ายน้ำก็ถือว่าว่ายเร็วแล้วนะเราจะไปเกาะนู่นกันดูเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเกาะที่เรียบร้อยนะ อะไรเนี่ยนูบเหรอ ผมว่าพวกมันไม่น่านูบว่ะเดี๋ยวเราดูสำรวจเกาะนี้ด้วยนิดนึงนะครับผมก่อนปิดคลิปเฮ้ย ผมเห็นไหม คน มันพลัง เฮ้ยทุกคนทำไงดี save เกาะนี้ก่อนเลยผมรู้ว่ามันเสี่ยง เฮ้ยทุกคนผมเปิดมาผมก็จะได้พลังแล้วทุกคน save มา พลังใช่ไหม เดี๋ยวผมจะดองมานาไว้ผมทุกคนมาเป็นกำลังใจช่วยนะผมจะมีพลังใช้ตั้งแต่ต้นเกม มา เฮ้ยจ้ะ เฮ้ย ฮึบบ่ะเฮ้ย ผมได้พลังน้ำทุกคนใช่ไหม อะไรเนี่ย อู้ ผมได้พลังน้ำทุกคนโอ้ยเป็นไงทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลย โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะผมสำหรับนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายโอ้ยมาดูกันว่าผมจะได้อีกกี่ EP แล้ว บ๊ายบายครับผม